มาจากการเอาเหตุการณ์ในอดีตก็คือสัญญาเนี่ยมาปรุงมาแต่งเพิ่ม เข้าใจไหมคะ
เป็นความจำใช่ไหมฮะ
ค่ะ สัญญาก็คือกล่องความจำ
ทีนี้ถ้าคนคนวิกลจริต
นะ
จะไม่มีสัญญาหรือมีฮะ
คนวิกลจริตคือคนบ้าไปเลยใช่ไหม ใช่ไหม คนบ้าไปเลยเนี่ย โอ้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามีสัญญาหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่เคยบ้าอย่างนั้นเนาะ
สงสัย
คือ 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 คือดิฉันเนี่ยจะพูดได้ก็เพราะมีประสบการณ์จริงๆ คือพูดจากประสบการณ์จริงๆเนี่ยนะ อย่าง อย่างชีวิตหลังตายก็พูดได้อย่างที่เมื่อวานแค่นั้นน่ะพูดนะคะ ฉะนั้นคนวิกลจริตเนี่ยก็คือว่าบ้า คือบ้าไปเลยเนี่ย
เขาจะไม่มีสัญญา
เขาอาจจะมีสัญญาของเขา มี มีสัญญาในลักษณะเนี่ยของ ของ ก็ ก็คงต้องมีแหละ มี แต่ว่า เออ ค่ะ มัน มัน มันก็ต้องมีแหละ นะคะ แต่ว่ามัน มัน มันยิ่งกว่าไข่เจียวอ่ะ เข้าใจไหม ทอมกับเจอรี่ของเขาอ่ะ สัญญาสังขารเวทนาของเขาอ่ะ มัน มันยิ่งกว่าไข่เจียว คือถึงจุดหนึ่งเนี่ย ไอ้ ไอ้ ไอ้การบิดบิดตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะคะ คุณนั่งลงได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเค้นหาคำตอบ เข้าใจไหม รู้แต่ว่าคนที่เขาวิกลจริตเนี่ยนะ จิตกับใจของเขาเนี่ยนะ มันบิดเนี่ยมากซะจนพอบิดมากแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเจ็บปวดไง คุณลองคิดดูนะ ถ้า ถ้า ถ้าสองอันนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นเส้นลวด ถ้า ถ้ามันบิดเนี่ยมากจนเกินไป มันเกิดอะไรคะ มันหัก ฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยมันช่วยคนที่เขาทุกข์มาก บิดมากแล้วมันทุกข์มาก ธรรมชาติเนี่ย คือถ้าเขาไม่ฆ่าตัวตายไปเลย ก็คือวิกลจริตไปเลย ก็คือ ก็คือลืมอ่ะ มันลืมทุกอย่าง คือมันเสียไปเลย เป็นการเรียกว่าปกป้องให้เขาไม่ต้องเจ็บ เข้าใจไหม มันก็สุดไปอีกด้านหนึ่ง ฉะนั้นก็หมายความว่าคนคนนั้นคือก็เสียไปแล้วอ่ะ คนที่จะเข้ามาบวชในธรรมวินัยได้ คนนั้นจะต้องไม่หูหนวกใช่ไหม บ้าใบ้ ต้องไม่บ้า ฉะนั้นหมายความว่าพระพุทธเจ้าเห็นว่าคนเช่นนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะบรรลุธรรมล่ะ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเค้นหาคำตอบว่าเขามีสัญญาสังขารอะไรต่ออะไรพวกนั้นหรือเปล่า
คือผมอยากทราบว่าถ้าเขาไม่มีสัญญาเขาก็ต้องไม่ทุกข์ไม่อะไรอย่างนั้น
คือเขาไม่ทุกข์อ่ะ เขาไม่ทุกข์เพราะว่ามันหักไปแล้ว ข้างในของเขามันชำรุดไปแล้ว มันเสียไปแล้ว เข้าใจไหม คือมันเสียหาย เสียหายไปแล้วอ่ะ คือพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ พูดกันไม่รู้เรื่องละนะคะ ดิฉันเคยเห็นคนบ้าคนหนึ่งนะในในใน shopping mall นะคะ เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็บ้าแต่ว่า เขากำลังทำเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมือถือเนี่ยออกมาใหม่ๆนะแล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือเตะเนี่ยนะแบบคนแบบชนชั้นกลางที่เรียกว่า นะใช้ของอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็แสดงว่าเขายังมีมีมีภาพลักษณ์เนี่ยนะว่าสิ่งที่เขาต้องการเป็นเนี่ยเข้าใจไหม แสดงว่าเขาต้องมีสัญญาเนี่ยเขายืนเนี่ยนะคุยอยู่กับมือถือแต่เป็นการแซงไงนะแต่แต่แต่คือบ้าไปแล้วอะบ้าไปแล้วแต่เขานี่นี่คือสิ่งที่เขาเขาคิดว่ามันมันดีมันเขาแล้วเขาก็อยากเป็นไงแล้วก็พูดอะไรของเขาไปเรื่อยๆแอคเลยแต่ว่าข้างในของเขามันชำรุดหมดละ ชำรุดหมดละฉะนั้นถ้าถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่คนทั่วไปเขาอยากจะได้อะไรเขาก็เลยแสดงบทบาทเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ แต่แต่ว่าเอาเอาเอาจุดจุดที่สำคัญเนี่ยก็คือว่า จุดที่สำคัญก็คือว่าเป็นลักษณะของจิตใจที่มันชำรุดแล้วแล้วธรรมชาติมันก็ช่วยในลักษณะ ว่าไม่ต้องเจ็บปวดก็คือคือบ้าไปเลยคือหักไปเลย ซึ่งพระเจ้าบอกว่าคนเช่นนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วก็ระหว่างคนหูหนวก นะคะ คนหูหนวกกับคนตาบอดเนี่ยคุณคิดว่าคนไหนโชคดีโชคร้ายกว่าคนตาบอดหรือหูหนวก คะ ตาบอด ตาบอดหรือหูหนวก ตาบอดโชคร้ายกว่าใช่ไหม โชคดีกว่า ใช่ใช่ คือเราต้องเอาหลักเกณฑ์ของพระพุทธเจ้าที่จะเข้าสู่ปกติจะตัดสินอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ยหมายความว่าคนคนนั้นน่ะจะเข้าสู่ความปกติได้ไหมจะหายบ้าอย่างอย่างแท้จริงอ่ะได้ไหม ฉะนั้น คนตาบอดจะโชคดีกว่าคนหูหนวก นะคะเอ่อในแง่ที่ว่าถ้าตาบอดแล้วเขายังฟังคำธรรมได้ คือคำธรรมอ่ะเจอรี่จากข้างนอกที่เป็นคำธรรมเนี่ยเข้าถึงใจเขาได้ เข้าใจไหมถ้าอะไรก็ตามที่เข้าถึงใจไม่ได้ เข้าถึงใจไม่ได้เนี่ยแค่ฟังเฉยๆเห็นเฉยๆมันมันมันนั่นไม่ได้ถ้าเข้าถึงใจไม่ได้แล้ว มันก็ทำงานไม่ได้ เข้าใจไหมฉะนั้น คนตาบอดเนี่ยยังฟังคำของพระพุทธเจ้าได้ยังเข้าถึงใจได้พอเข้าถึงใจได้เขาก็ปฏิบัติได้ แต่ถ้าคนหูหนวกอ่ะ คนหูหนวกอ่ะ หูหนวกนี่เขาใช้แต่ ตอนนั้นมันยังไม่มีการอ่านน่ะใช่ไหมฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงพูดไว้เช่นนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ ใช่ไหมสมัยนั้นน่ะมันไม่มีไม่มีตัวหนังสือไงไม่มีตัวหนังสือพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าคนหูหนวกเนี่ยหูหนวกบ้าใบ้เนี่ยมาเข้ามาบวชในธรรมวินัยเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาคำธรรมเข้าถึงใจเขาได้ เข้าถึงธาตุรู้ได้ฉะนั้นเขาก็ปฏิบัติไม่ได้แต่มาถึงยุคนี้นี่หูหนวกก็ยังน่าจะปฏิบัติได้เนาะ ถ้าเขาอ่านหนังสือรู้เรื่อง ถ้าเขาอ่านหนังสือรู้เรื่องนะคะ แต่ มันก็ยังมีขีดจำกัดเพราะว่าตัวหนังสือคือตัวหนังสือตัวหนังสือคือเจอรี่ แต่ลักษณะการสอนของดิฉันกับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องถ่ายเทจากข้างในสู่ข้างในของคุณเข้าใจไหม นี่ก็เรียกว่าจิตสู่จิตใส่ใจสู่ใจ นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะได้รสชาติอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากการอ่านหนังสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณปฏิบัติไปด้วยแล้วคุณกำลังอยู่กับวิมุตติสุขในขณะที่คุณกำลังอยู่กับวิมุตติสุขอยู่กับฐานของสติตรงนั้นนะคะแล้วคุณฟังคำธรรมไปด้วยคุณมีสิทธิ์ที่จะซาโตริ ได้เร็วได้ดีกว่าการอ่านหนังสือแล้วซาโตริ อ่านหนังสือเนี่ยซาโตริได้ส่วนหนึ่งคือดิฉันเขียนหนังสือพวกนั้นด้วยตัวเองแต่ดิฉันจะบอกคุณว่าหนังสือพวกนั้นจะช่วยคุณได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เข้าใจไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าคุณไม่มานั่งตรงนี้หรือไม่มันดู YouTube นะแล้วก็นั่งปฏิบัติเหมือนกันนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณจะ คุณจะยังไม่ได้รสชาติอีกอันหนึ่งคุณคุณจะไม่ได้ ไม่ได้การสอนเนี่ยอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นการสอนคนละแบบ การเขียนเนี่ยนะเป็นทักษะอย่างหนึ่งแต่การพูดเป็นทักษะอีกอย่างหนึ่งมันคนละทักษะกัน นะคะแล้วการพูดการถ่ายทอดที่จะให้คนเข้าใจถึงเกินถึงใจ ตรงนี้คุณจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ทางโลก คุณจำเป็นจะต้องใช้เหตุผลเป็นฉะนั้นการสอนตามประเพณีของครูบาอาจารย์ที่เรียกว่านั่งอยู่บนธรรมาสน์แล้วก็พูดพูดพูดเนี่ยแล้วแม้คุณไปถอดเทปออกมามันก็ยังไม่เหมือนกัน พอถอดเทปออกมานะคนถอดเนี่ยนะบางครั้งมันมันบางอย่างเนี่ยมันนั่นไม่ได้ฉะนั้นมันเพราะเพราะถ้าเขียนแล้วเนี่ยเหตุผลเนี่ยมันต้องลงตัวเข้าใจไหมมันต้องลงตัวในขณะที่พูดเนี่ยบางทีเรากระโดดไปนู่นไปนี่แต่ถ้ากระโดดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาอีก กลับมาอีกได้มีการรวบอะไรต่ออะไรได้ตรงนี้คือทักษะ ทักษะของคนพูดคนถ่ายทอดเข้าใจไหมนี่แล้วทักษะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องพรสวรรค์ด้วยเนาะใช่ไหมคนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยจะรู้มันเป็นเรื่องพรสวรรค์มันไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะทำได้ นะคะอย่างอย่างจบปริญญาอะไรแต่อะไรที่ที่ที่เขียนเขียนเมลกันมานะคะที่ดิฉันเนี่ยถ่ายออกไปอ่ะ แชร์ออกไปนะคะแชร์ครั้งแรกแบบแชร์ทันทีดิฉันจะไม่แก้นะจะไม่แก้คนที่เขียนมาแล้วบางทีคนอ่านอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องแต่บางเมลนี่นะคะกว่าที่จะแก้จนอ่านรู้เรื่องโอ้โหดิฉันหมดไป <laughs> หมดพลังงานไปเยอะเหมือนกันนะ นะคะ แล้วบางคนเรียกว่าจบปริญญานะเป็นหมออะไรต่ออะไรเนี่ย แต่เรียกว่าเรียบเรียงความคิดเนี่ยนะไม่ได้ว่าอันไหนควรมาก่อนอันไหนควรมาหลังอะไรต่ออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ คนเป็นอาจารย์เนี่ยจะจะรู้ที่ดิฉันบอกว่าเรียงเนี่ยเรียงความคิดเนี่ยเหมือนกับเรียงเอาก้อนเมฆเนี่ยนะมาเรียงในหัวเราอะเรียงเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วมันเป็นนามธรรมหมดเลย มันนามธรรมหมดมันมันมันมองไม่เห็นเข้าใจไหมฉะนั้นเรื่องการเขียนไม่ใช่ง่าย ตรงนี้เป็นเรื่องพรสวรรค์เป็นเรื่องพรสวรรค์เลยฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนน่ะที่จะเขียนได้แม้คุณมีการศึกษาสูงๆอ่ะเวลาจะเขียนอะไรจะเขียนอะไรวะนะแต่ถ้าพูดก็พูดได้เป็นต่อยหอยใช่ไหมแต่คนที่พูดได้เป็นต่อยหอยเวลาเขียนก็เขียนไม่เป็นบางคนเขียนเป็นแต่เวลาพูดจริงๆนะคุณไปดูพวกดาราฮอลลีวูดอะไรนะเล่นบนเวทีเนี่ยนะเก่งมากเลยบนหนังอะไรเก่งมากเลยแต่พอมาพูดจริงๆนะพวกออสการ์อะไรนะพูดไม่กี่คำ thank you thank you thank you so much พูดได้แค่นี้เองอ่ะเขาพูดไม่ได้คือมันต้องมีสคริปต์ไงเขาเก่งเพราะเขาสคริปต์ ใช่ไหมมันมีบทเนี่ยก็ไปได้เป็นฉากฉากฉากอะไรอ่ะแต่การพูดยังไม่มีสคริปต์อ่ะ ไม่มีสคริปต์เนี่ยไม่มีบทอย่างนี้เนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เป็นทักษะที่ใครจะทำได้ตรงนี้จะต้องพูดจากประสบการณ์จริงๆถ้าใครพูดจากประสบการณ์จริงๆเนี่ยตรงนี้มันง่ายละเพราะว่ามันมีของจริงอยู่ข้างในเข้าใจไหมคือพูดเหตุการณ์ในนั้นเนี่ยเราผ่านมาโอเคมันก็พูดได้แต่ถ้าใครไม่มีประสบการณ์ แล้วโดยเฉพาะเรื่องธรรมด้วยต้องมานั่งเปิดพระพุทธวจนะอะไรอยู่ตรงไหนไหนเสิร์ชหน่อยละโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ <laughs> จะถูกต้อนจนจนมุมอ่ะฉะนั้นคุณไปดูสิเวลาที่เขาถามพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยนะคะถามท่านจะตอบไม่ไม่เกาไม่ถูกที่คันสักทีเลย นะคะบางคนเนี่ยนะถามมาหูอุตส่าห์เรียบเรียงนะคนถามก็เรียบเรียงเนี่ยมาเยอะเลยโทษทีโทษทีโทษทีเรียกว่านินทาพระแต่ว่าอันนี้เราพูดตามเนื้อผ้านะคะพูดตามเนื้ออโหสิด้วยอันนี้ดิฉันเขียนเพราะดิฉันเขียนจดหมายเปิดผนึกให้ท่านแล้วฉะนั้นดิฉันพูดได้คือขออโหสิกรรมท่านไปแล้วนะคะอย่างมีมีครั้งหนึ่งอ่ะที่คนคนถามเนี่ยนะเรียบเรียงคำถามคำพูดอะไรต่ออะไรดิฉันฟังฟังแล้วรู้เลยว่าต้องเรียบเรียงมาอย่างนี้ต้องการที่จะให้ได้คำตอบนะคะ นะคะพูดไปตั้งห้านาทีเนี่ยคนถามนะคะต้องการที่จะเอาคำตอบแต่ท่านตอบเนี่ยนะ สองคำ สองคำเองอ่ะ แล้วซึ่งมันมันไม่ใช่เป็นคำตอบคำถามคืออย่างนี้เนี่ยเขาขับรถถอยรถออกมา เข้าใจไหมน้องหมาของเขาอ่ะซึ่งเขารักสุดจิตสุดใจมาเผอิญมาอยู่หลังรถน่ะ แล้วมันมองไม่เห็นน่ะแล้วถอยรถแล้วไปไป เอาน้องหมาจนตายอ่ะ พอน้องหมาตายแล้วอ่ะหมาของตัวเองเรารักมากเลยฉะนั้นเขาก็ถูกเจอรี่ตัวเนี่ยนะถล่มเอาอ่ะใช่ไหมมันสำนึกผิดไอ้ guilty ตัวนี้เนี่ยมันมันเอาไม่ออก นะคะเราเข้าใจอ่ะเข้าใจคนถามเลยล่ะว่าเขาไม่สามารถเอาเอา เอาตัวสำนึกผิดตัวนี้เนี่ยออกไปได้แล้วเขาก็ทุกข์มากกับตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็พอนั่นเสร็จท่านก็ตอบว่าอ้าวโยมก็มันมันผ่านไปแล้วอ่ะผ่านไปแล้วก็หมดไปแล้วโยมก็ปล่อยวางไป จบ เหรอ เหรอ คือไม่มี คือเห็นไหมคือคือความเซนซิทีฟต่ออารมณ์ความรู้สึกของเขาว่าไม่มีเลยอ่ะใช่ไหมคือมันก็ถูกแหละมันทุกอย่างอนิจจังมันก็ผ่านไปแล้วยูก็ปล่อยวางแต่นั่นคือ คือคำพูดโหลโหลอ่ะ โหลโหลที่มันนั่นกันน่ะ ใช่ไหม ต้องเซนซิทีฟหน่อยอ่ะรู้ว่าเขาทุกข์อย่างนี้เนี่ยอย่างน้อยคำพูดอะไรต้องมีการปลอบประโลมไม่ไม่ใช่ว่าเออผ่านไปแล้วทุกอย่างอนิจจังมันผ่านไปแล้วยังก็ต้องปล่อย <laughs> ถ้าเขาปล่อยได้เขาจะถามเหรอ ใช่ไหมคะอย่างน้อยที่สุดนะก็ต้องแสดงออกเนี่ยถึงความเมตตากรุณาคือเข้าใจ แต่เรื่องนี้นะคะดิฉันอาจจะไม่คืออาจจะอาจจะเรียกว่า strict เพราะว่าผู้ชายนะกับผู้หญิงเนี่ยมันก็ต่างกันในแง่นี้ผู้หญิงเราจะจะ sensitive กับอารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ยมากกว่าดีกว่าผู้ชาย เข้าใจไหมฉะนั้นเราจะเพราะผู้หญิงอารมณ์ความรู้สึกของเราไอ้หยุมหยิมตรงนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะถ้าเรามาฝ่ายธรรมแล้วเนี่ยนะคะ ฉะนั้นฉะนั้นอาจารย์เนี่ยจะเซนซิทีฟมากเลยกับความทุกข์เนี่ยของคนบางครั้งเนี่ยแค่ใบหน้าเนี่ยลงจากคอนโดเนี่ยนะเออนะจากคอนโดมาตรงล็อบบี้เนี่ยนะก็แค่เห็นเนี่ยเด็กที่เขานั่งอยู่ตรงนี้ นะแค่เห็นใบหน้าเขาเรารู้รู้ถึงความ เจอรี่ตัวเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายต่อต่อสิ่งที่มันจำเจเนี่ยของทุกวันเนี่ยมันนั่งตรงนี้ก็แค่เปิดประตูเรียกแท็กซี่ให้คนเรียกมอเตอร์ไซค์ให้คนแล้วมันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้อ่ะฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใบหน้าแค่ไม่ต้องพูดอะไรแค่ดูใบหน้าโอ้โหดิฉันก็เห็นเจอรี่เนี่ยของเขาเนี่ยทั้งหมดเลยว่ามันอืมนะแล้วคุณคุณเห็นไหมเพราะว่าเรามีเงินเนี่ยนะเป็นเป้าหมายของชีวิต ฉะนั้นการงานอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ขอให้เรียกว่าได้เงินเนี่ยนะกลับไป นะเท่านั้นเองโดยที่ตรงตรงนี้ก็คือว่าเงินเนี่ยแผ่นกระดาษสำคัญกว่าชีวิตละ เข้าใจไหมตรงนี้แผ่นกระดาษเนี่ยสำคัญกว่าชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเออทำทำไปอะนะแล้วรับเงินเดือนไป มันที่จริงมันไม่ได้มันจะทำทำไปเพื่อรับเงินเดือนมันไม่ได้ เพราะนี่ชีวิตของเรา แล้วชีวิตของเรามันมีคุณค่ามันมีเป้าหมายที่มันชัดเจนเป้าหมายคือแหกคุกชีวิตเข้าใจไหม กว่าที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นะเจอพุทธศาสนาได้เนี่ยคุณคิดว่ามันง่ายเหรอมันไม่ง่ายมันยากแสนยากแล้วในขณะนี้เนี่ยเราเอาชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยนะมาทุ่มเทกับงานน่ะซึ่งมากกว่าค่อนของชีวิตเพียงเพื่อให้ได้แผ่นกระดาษมาเนี่ยแล้วมาเพื่ออะไรมาใช้กินน่ะมาซื้อของกินกับของใช้เท่านั้นน่ะมาจ่ายค่าบิลค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถแค่นั้นน่ะซึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันก็เลยทำให้วิถีชีวิตเนี่ยนะคะของคนเนี่ยข้างล่างที่เขาจำเจอยู่กับเบื่อแสนเบื่อแต่ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยนะเปลี่ยนไอ้ paradigm เปลี่ยนวิธีการคิดเนี่ยนะเอาเงินออกจากสมการชีวิตเลยนะคะทำในสิ่งที่มีคุณค่าที่เราถนัดที่เรารักจะทำ อะไรก็ตามที่เรารักจะทำเนี่ยนะเราจะทำได้ดีแล้วเราจะสนุกกับงานแล้วเวลามันจะผ่านไปเนี่ยนะอย่างเร็วมากเลยเข้าใจไหม แต่งานเราแล้วในขณะที่ทำงานที่เราที่เรารักตรงนี้เราปฏิบัติธรรมได้ด้วย เราปฏิบัติธรรมได้เข้าใจไหมหรือถึงแม้นะ เราเราอะหาเงินนะแต่ว่าถ้าไอเดียนี้นะมันเข้าไปสู่ระบบการศึกษาเข้าไปสู่แผนของการดำเนินชีวิตเนี่ยนะของทั้งชาติเนี่ยเรายังสามารถที่จะปรับเนี่ยนะอ่ะหมอนวดนะหมอนวดจะต้องทำอย่างนี้นะปฏิบัติธรรมไปด้วยนะเพราะอยู่กับฐานของสติทำอย่างนี้อ่ะพวก reception เนี่ยนะถ้าเวลาเนี่ยที่ยังเหลืออยู่อ่ะไม่ต้องไปทำอะไรคิดอะไรอย่างอื่นเนี่ยนะอยู่กับลมหายใจเข้าใจไหมเอาเนี่ยเนี่ยพวกรูปประคำเนี่ยเอาให้เขานะเปิดวิดีโออะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยฟังปฏิบัติทำไปไม่ใช่ว่าฆ่าเวลาปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นตรงนี้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าความเสียหาย ความเสียหายเนี่ยนะโอ้โหไม่มีคำพูดใดเลยที่จะพูดถึงความเสียหายเนี่ยนะของของของ resource เนี่ย resource ของสมองกับ resource ของพลังงานของมนุษย์เนี่ยที่เรากำลังใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเสียหายอย่างไม่มีคำพูดใดจะเปรียบเทียบได้เลย ซึ่งน่าเสียดายมากเพราะ resource พวกนี้ทรัพยากรพวกนี้เนี่ยเราควรที่จะเอามาทุ่มเทที่จะช่วยมวลมนุษย์เนี่ยนะทั้งหมดเลยไปนิพพานแหกคุกชีวิตนี่คือสิ่งที่ควรทำนี่คือสิ่งที่ควรเกิดขึ้นแต่เราเอาเนี่ยทรัพยากรมนุษย์ทรัพยากรสมองทรัพยากรแรงงานเนี่ยนะมาใช้ในเรื่องที่มันไร้สาระที่สุด ใช่ไหมไร้สาระที่สุดเลยนะเพียงเพื่อให้ได้แผ่นกระดาษมาเนี่ยเนี่ยอย่างพวกยามเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งวันนะมันไม่มีอะไรข้างในนี่นะมันเบื่อจนอยากจะกรี๊ดจนไม่รู้จะกรี๊ดยังไง ถ้าคุณคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยเลวร้ายคุณดูข้างล่างแล้วดิฉันเนี่ยเซนซิทีฟมากกับคนข้างล่าง เข้าใจไหมซึ่งมันมากมายเหลือเกินมากมายเหลือเกินจนเราไม่รู้จะจะทำยังไงฉะนั้นในที่สุดพอคิดตกผลึกได้แล้วก็คือว่าคือลุยไปเลยดิฉันก็เลยพูดตามเนื้อผ้า คือพูดถ้าดิฉันเนี่ยนะพูดต้องเอาใจคุณน่ะเพื่อที่จะขายคอร์สแพงๆการพูดเนี่ยจะไม่ได้อย่างนี้เข้าใจไหมดิฉันต้องพูดเอาใจคุณเพราะเป้าหมายที่จะช่วยคุณเนี่ยนะหาเงินให้ได้มากๆเพื่อคุณจะได้เอาเงินมากๆตรงนั้นน่ะมาจ้างดิฉันที่จะพูดให้คุณไปหาเงินได้มากๆจะ motivate คุณยังไงที่จะให้คุณไปหาเงินให้ได้มากๆเข้าใจไหมคุณเห็นไหมพวก positive thinking อะไรต่ออะไรพวกนี้มันหนีไม่พ้น มันหนีไม่พ้นจากการหาเงินแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาเนี่ยธรรมะอะไรต่ออะไรเนี่ยนะไป mix กับอะไรเนี่ยของคนอื่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาออกมาเป็นเป็นอันใหม่อ่ะเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ให้เครดิตพระเจ้านะคะแล้วก็เอามาเนี่ยใช้หาเงินอะไรต่ออะไรทั้งสิ้นฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของการหลอกลวงแล้วเข้าใจไหมเพราะเรื่องเงินเรื่องเงินคุณต้องอ่านให้เข้าใจว่ามันหลอกลวงตั้งแต่ day one ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดในโลกนี้เป็นของมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันหมด เข้าใจไหมเป็นของมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันหมดฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยล้วนมีสิทธิ์ในทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดโดยไม่ต้องไปจ่ายเงินให้กับใคร ที่จะไปซื้อ เข้าใจไหมฉะนั้นฉะนั้นระบบตรงนี้ซึ่งมาจากทางตะวันตกแล้วมันตั้งแต่แรกเลยคือถ้าเป็นถ้าเป็นแบบพื้นๆนะนะอย่างที่ดิฉันเนี่ยยกเหตุการณ์ว่าสมมติว่าถ้าถ้ามันล่มสลายไปแล้วอ่ะใช่ไหมแล้วเราก็เหลือแค่คนร้อยคนนะคนร้อยคนตรงนั้นสิ่งแรกที่คุณจะทำอะไรก็คือต้องไปเก็บผลไม้รากไม้อะไรต่ออะไรมาใช่ไหมกินกินตัดไม้มาสร้างบ้านอะไรต่ออะไรจะมีการคิดเงินไหม ไม่มีเพราะตรงนั้นไม่มีไม่มีการคิดเงินใช่ไหมใครทำอะไรได้ก็ต้องรีบทำทำทำไปนั่นแหละคือวิถีชีวิตที่มันควรที่จะเป็น แต่ตอนนี้มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเพราะว่ามันพัฒนา กว่าที่จะมาเป็นที่เราเรียกอารยธรรมที่จริงหายนะธรรมนะมาถึงบัดนี้มันเป็นการพัฒนาเนี่ยนะของความของการหลอกลวงเนี่ยนะมาเป็นนับพันปี ตั้งแต่โรมันไปแล้วอะยุคที่จริงพระเจ้าก็โอ้โหฆ่ากันนั่นเป็นเบื่อแล้วใช่ไหมนะคะแล้วการหลอกลวงเนี่ยมาทั้งหมดรวมทั้งกฎหมายด้วย กฎหมายเนี่ยก็ตั้งอยู่การเนี่ยรับใช้เนี่ยนะไอ้การหลอกลวงที่จะทำให้มันลงตัว เนี่ยก็เลยเอาเรื่องเงินเนี่ยนะเงินมันแผ่นแผ่นกระดาษมันไม่มีคุณค่าอะไรอ่ะเอากฎหมายเนี่ยยันขึ้นไปยันขึ้นไปว่าเราสามารถใช้แผ่นกระดาษนี้ที่จะใช้แลกเปลี่ยนสินค้าถูกต้องตามกฎหมาย เอากฎหมายเนี่ยยันขึ้นมาซึ่งกฎหมายมันเห็นไหมมันก็มารับใช้ไอ้พวกเงินอะไรต่ออะไรพวกนี้อีกฉะนั้นทุกสิ่งที่เราทำกันเนี่ยในสังคมทุกวันนี้เนี่ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานมาตรฐานของไม้บรรทัดที่เบี้ยวที่มันผิดปกติทั้งสิ้น ใช่ไหมแม้เอาธรรมะเนี่ยโดยเฉพาะเอาธรรมะเนี่ยนะอ่ะส่วนหนึ่งก็บอกธรรมะอีกส่วนหนึ่งนะคุณก็ยังหาเงินได้หาเงินได้เยอะๆอะไรคุณกำลังเลี้ยงเสือ กับกวางไว้ในกรงเดียวกัน เสือกับกวางในกรงเดียวกันคุณคิดว่าอยู่ได้ไหมเสือกับกวางยังไงเสือก็ต้องกินกวางเข้าใจไหม นะลึกๆไปแล้วอ่ะมันก็ยังต้องหาเงินอ่ะเพราะว่าตรงนี้คือเป้าหมายชีวิตฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอือหือ มันมันก็เลยเละตุ้มเป๊ะกันไปใหญ่เลย เข้าใจไหมฉะนั้นใครก็ตามที่จะทำอะไรที่มันเพียวๆเลยโอ้ยคุณก็ต้องไม่ใช่ คุณต้อง unique มากแหละว่า unique คืออะไร unique อ่ะ จะต้องไม่เหมือนชาวบ้านน่ะ เข้าใจไหมถ้าดิฉันน่ะเริ่มเก็บเงินคุณปั๊บเนี่ย คุณพูดใส่หน้าดิฉันได้ทันทีเลย นะใส่หน้าได้ดิฉันเลยก็อยู่ยังเก็บเงินอยู่ อยู่ยังเก็บเงินอยู่คุณจะว่าอะไร แต่เพราะดิฉันเนี่ยไม่เก็บเงินเรื่องหนังสือนะคะคุณอนุโลมเหอะเพราะไม่อย่างนั้นดิฉันจะไม่มีรายได้อะไรเลยเข้าใจไหมดิฉันก็ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่ออะไร เห็นไหมอันนี้อนุโลมหมายว่าโอ้โหมาขายนี่เพื่อที่จะขายหนังสือก็ขายอ่ะขายเพราะดิฉันก็ยังต้องกินต้องใช้อะไรต่ออะไรใช่ไหมแต่ไอ้พวกไอ้พวกนี้เนี่ยดิฉันทุ่นไปเยอะเลยนะลูกศิษย์เอาผ้าอะไรต่ออะไรมาให้ดิฉันที่แต่งตัวสวยได้เพราะคนเขาเอามาให้อ่ะเข้าใจไหมจึงมีอะไรไปตัดแต่คุณไปถามเนี่ยแต่ละวันเนี่ยดิฉันแทบจะไม่ใช้เลยเพราะมันไม่จำเป็นน่ะกินก็แค่กินอิ่มท้องแค่นั้นเองเข้าใจไหมมันไม่ชีวิตจริงๆนะมันน้อยมากเลยเราจำเป็นของที่จริงๆนั้นน้อยมากแค่มีที่ซุกหัวนอนนะคะกินก็แค่นั้นก็กินก็แค่อิ่มดื่มมันก็แค่นั้นน่ะแต่ energy ทั้งหมดเนี่ยนะที่ที่มันมีคุณค่าอย่างมหาศาลเราสามารถเอามาใช้แบบว่าโอ้โหได้อย่างมากมายมหาศาลเลยนี่คือสิ่งที่ดิฉันพยายามทำเป็นตัวอย่างให้คุณดู นะคะฉะนั้นดิฉันก็จะทู่ซีเนี่ยทำในลักษณะอย่างนี้เพื่อคงในลักษณะนี้ดิฉันจึงมี power มี energy เข้าใจไหมที่สามารถพูดตามเนื้อผ้าได้ แต่ถ้าเดี๋ยวลองให้ดิฉันเก็บเงินคุณน่ะมาคอร์สนี้หมื่นหนึ่งแสนหนึ่งอ่ะ การพูดของดิฉันเนี่ยนะจะนั่นลงมันจะอีกแบบหนึ่งเลยจะ motivate คุณยังไงที่จะหาเงินได้เยอะๆคนละเรื่องกันเลย คนละเรื่องกัน ดิฉันจะวิจารณ์พระไม่ได้วิจารณ์คนไม่ได้ดิฉันจะต้อง motivate คุณอย่างเดียวซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ละจะไปนิพพานยังไงอ่ะ จะไปนิพพานยังไงจะ motivate ให้คนหาเงินด้วยเข้าธรรมด้วยเลี้ยงเสือกับกวางอ่ะในกรงเดียวกัน นะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องแยกแยะให้มันถูกต้องนะว่า ว่าอะไรคือปกติอะไรไม่รู้ไม่รู้ว่าดิฉันก็พูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย โอเคนะ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องอายตนะที่หกนะคะ พูดเรื่องอายตนะที่หกเอ่อ